สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชาค่ะ กับหมู่บ้านบึงวิลเลจนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเดินทางสะดวกมากๆเลย อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้นะคะกับนิคมอุตสาหกรรมมากมายเลย อาทิเช่น นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองนะคะ อยู่ใกล้กับเครือสหพัฒน์ด้วย รายล้อมไปด้วยซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ร้านค้าสะดวกซื้อนะคะ แล้วก็สำหรับบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนยจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในกันตามเนยมาชมกันได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 129/64 นะคะ จะเป็นทาวน์โฮม 1 ชั้นค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็จะมีที่จอดรถเนี่ย จอดรถได้ประมาณ 1-2 คันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเนยจะพาเข้าไปชมด้านในบริเวณตัวบ้านกันค่ะ เข้ามาภายในบ้านนะคะ สวยงามเลยค่ะคุณผู้ชมจะมีห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ คุณผู้ชมก็จัดวางได้เป็นโซฟาขนาดใหญ่ ชั้นวางทีวี ชั้นวางของค่ะ ลึกเข้ามาภายในตัวบ้านสามารถจัดวางค่ะทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ หรือว่าจะกั้นเป็นห้องทำงานก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ พามาชมห้องแรกกันก่อนค่ะ จะเป็นห้องนอนหลักนะคะ ก็จริงๆแล้วทั้งสองห้องเนี่ยจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าห้องนี้ค่ะก็จะยาวกว่าสักเล็กน้อยนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางได้ เป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ 3-6 ฟุตค่ะ จัดวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ เพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางของต่างๆ และสำหรับห้องนี้ค่ะ จะมีกระจกบานใหญ่อยู่ด้านหน้า มีการติดเหล็กดัดให้เรียบร้อยค่ะ อีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนะคะ ก็จะมีขนาดที่ไม่ได้เล็กเลยค่ะ ตัวนี้ขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางได้เลย เตียงนอนขนาดใหญ่เฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะ หรือจะดัดแปลงนะคะ เป็นห้องอื่นๆได้ตามอัธยาศัยเลย ห้องทำงาน ห้องพระนะคะ ห้องแต่งตัวแบบ walk-in closet ค่ะ สามารถวางเสื้อผ้านะคะ แขวนเสื้อผ้าได้มากมายเลยค่ะ ห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า หรือว่าฝักบัวค่ะ สำหรับห้องครัวค่ะ กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็คุณผู้ชมสามารถจัดวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้เลย 1 ตัวค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะมีเป็นซิงค์ล้างจานให้พื้นที่ในการจัดเตรียมอาหารค่ะ ตู้เก็บของนะคะ และเมื่อเปิดประตูออกไปทางด้านหลังค่ะ จะเป็นโซนหลังบ้านนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้แบบสบายๆเลยค่ะ การเดินทางไปยังหมู่บ้านบึงวิลเลจเริ่มต้นบนถนนเลียบมอเตอร์เวย์หน้าโฮมโปรศรีราชา ขับตรงไป 6.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าชุมชนหนองปรือ ขับตรงไปอีก 1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าชุมชนหนองปรือซอย 5 จากนั้นขับเข้าไปในซอยอีก 800 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะ อยากจะมาดูสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีเนี่ยให้คุณเลือกอีกมากมายค่ะ พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยนะคะสำหรับครั้งหน้าค่ะ พวกเนยเนี่ยจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลย วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ